ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน ห้าหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก ห้าหมื่น บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ บุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย เรามาที่แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บุคคลธรรมดาดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปก็สามารถที่จะฝากเงินฝากนี้ได้แล้วนะครับ หรือจะเป็นนิติบุคคลทุกประเภทก็สามารถฝากได้ บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันนี้นะครับ หนึ่ง ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป เงื่อนไขการถอน ถอนครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ เจ็ด เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีหน้าที่จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี หากเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ เจ็ด เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับ ก็คือในตอนที่เราเปิดบัญชีเนี่ย เขาจะมีให้แจ้งบัญชีที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับรับเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลาการฝากนะครับ เพราะนั้นเงินจะเข้าตัวนั้นอัตโนมัติไม่ต้องกังวลว่าต้องไปเปลี่ยนไปถอนอะไรนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก สองร้อยสิบสอง วันดอกเบี้ยให้รับ สามร้อยสี่บาท เก้าสิบสาม สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น ห้าหมื่น บวกดอกเบี้ย สามร้อยสี่บาท เก้าสิบสาม สตางค์ เป็น ห้าหมื่นสามร้อยสี่บาท เก้าสิบสาม สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย ก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนเราจะมากันนะครับ สลับกันนะกับแคมเปญอื่นๆนะครับ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เพราะนั้นจะสลับตัวหัวข้อก็คือจำนวนเงินที่ฝากเพื่อดูว่าจะได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ เพราะนั้นฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แคมเปญของธนาคารออมสินจะมาในทุกเดือนนะ จะเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยน ชื่อแคมเปญไปนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ